อ่าคริสเตียนผีสิงได้ไหมมีคนถามผมนะฮะ คือต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะว่าคริสเตียนคือใครคืออะไร นะฮะถ้าในพระคัมภีร์เนี่ยจริงๆนะฮะเราจะไม่เรียกคริสเตียนเราจะเรียกว่าสาวกพระเยซูคริสต์ นะครับสาวกพระเยซูคริสต์หรือเราตีต่างในความเข้าใจว่าคือคริสเตียนก็ได้นะก็คือผู้ที่อัญเชิญต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นผู้ช่วยให้รอดนะครับนะแล้วหลังจากนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเสด็จลงมาประทับอยู่ในชีวิตของผู้นั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นใครเป็นพระเจ้า นะครับนะเป็นบุคคลที่ ทรงเป็นพระเจ้า นะเสด็จเข้ามาอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อนั่นหมายความว่า คริสเตียนหรือเป็นสาวกพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับจะมีพระเจ้าที่ประทับอยู่ในตัวของเขานะพระคัมภีร์บอกว่า ร่างกายของผู้เชื่อแท้เหล่านี้จะเป็นวิหารของพระเจ้า ดังนั้นผีมีสิทธิ์เข้าไหมไม่มีสิทธิ์ครับเพราะว่าพระคัมภีร์ก็บอกว่าความมืดความสว่างอยู่ด้วยกันไม่ได้นะฮะดังนั้นคำตอบคือผีจะไม่สามารถสิง เข้ามาอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อแท้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่นะครับต่อมาอีกคำถามหนึ่งก็คือแล้วถ้าคนคนนั้น กล่าวอนุญาตขอต้อนรับวิญญาณชั่วเข้ามาอ่าขอยอมรับซาตานเข้ามาในชีวิตทำได้ไหมคำตอบคือพูดได้แต่ไม่เกิดผลในทางปฏิบัติเพราะว่าพระเจ้าที่ทรงประทับอยู่ในชีวิตของเรามีอำนาจเหนือกว่าคำพูดของเราครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้เข้าเข้าออกนะฮะพระองค์ ประทับอยู่ในผู้เชื่อแท้อย่างถาวรมีข้อคัมภีร์รับรองอยู่ดังนั้นคริสเตียนผีสิงไม่ได้ครับ